สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์จ้า ลูกค้าเอามาใส่กับตัวคูโบต้า 36 แรง ลูกค้าเลือกเป็นตัวดั้มมือเพลาเอวได้จ้า หรือว่าเพลาลอย คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 4 ถึง 5 ตันจ้า มันจะบ่แม่นเพลาเหมือนกระบะทั่วไปค่ะ มันจะเป็นเพลาบรรทุกค่ะ ได้ใส่ได้ 4 ตัน 5 ตัน ขนาดกว้างอยู่ที่เมตร 80 จ้า คันนี้ยาวอยู่ที่ 3 เมตรจ้า แล้วก็สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้า ด้านในเป็นกระบะ น่าจะสีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถโทรสั่งจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า สีสันลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้เลยจ้า ของอู่ช่างบอยก็จะมีหลายสี อันนี้ก็จะเป็นแบบเพลาบรรทุกโดยเฉพาะ ใส่ได้ไม่เกิน 5 ตันนะจ้า จะใส่ได้หลายกว่าเพลากระบะค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลช่างบอยได้จ้า ว่ามีรถไถจักแรง ยี่ห้อใด แล้วก็เหมาะกับพ่วงรุ่นใด เดี๋ยวช่างบอยแนะนำให้ค่ะ อันนี้ก็สามารถเปิดด้านข้างได้จ้า แล้วก็ราวบนถอดได้ค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินเด้อจ้าคันนี้ สีของอู่ช่างบอยมีหลายสีค่ะ สามารถเลือกเองได้เลยจ้า บ่จำเป็นจะต้องเอาสีเหมือนรถไถก็ได้จ้า นี่ค่ะ ตามคลิปไปเลยจ้า เดี๋ยวต่อคันนี้เราก็จะไปส่งตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ เอาไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ